สำหรับเพลงคืนจันทร์นะครับท่อนโซโล่ เพลงนี้เราตัดสไลด์จากสาย3นะครับมาช่องที่5ใช้นิ้วชี้นะครับมือซ้าย สไลด์มาตรงไหนก็ได้ช่องไหนก็ได้แต่มาจบตรงที่ช่องที่5ของสาย3แล้วนิ้วนางขึ้นมาสาย4ช่องที่7แล้วลงมาสาย3ช่องที่5ครั้ง เป็นลักษณะนี้ครับสองครั้ง5 7 5ขึ้นมา7 5จากนั้นนิ้วนางลงมาช่องที่7ของสาย3สไลด์มา9ถอยมาช่องที่7 7 5 4แล้วก็นิ้วชี้ขยับมาช่องที่5แล้วก็ มาช่อง7ขึ้นมาสาย4ช่องที่5สไลด์มา7แล้วก็มา9แล้วก็ถอยหลังมาช่องที่5 5 7สไลด์ขึ้นมาสาย4 5มา7 9ถอยมาช่องที่5นี่คือชุดแรก ต่อมาชุดที่2เหมือนเดิมครับ สาย3สไลด์มาช่องที่5ขึ้นมาสาย4ช่องที่7 5สาย3ขึ้นมาสาย4ช่องที่7ลงมาสาย3ช่องที่5ครั้งหนึ่ง สไลด์ จาก7มา9ของสาย3 7 5 4นิ้วกลางขึ้นมาสาย4ช่องที่5แล้วนิ้วก้อยขึ้นมาสาย5ช่องที่7แล้วก็นิ้วชี้ขึ้นมาสาย5ช่องที่5สไลด์จาก5มา7เป็นอย่างนี้7แล้วก็5มาสไลด์มา7ต่อไปชุดที่3เหมือนเดิมครับสาย3สไลด์มาช่องที่5 7 ชุดที่3เป็นอย่างเงี้ยจะสั้นๆ5ขึ้นมาสาย4ช่องที่7ยังลงมาสาย3ช่องที่5ครั้ง แล้วก็นิ้วนางมาช่องที่7สไลด์ แล้วก็ดีดซ้ำ1ครั้งมา9แล้วก็ถอยมาช่องที่5จากนั้น นิ้วนางมาลงช่องที่7จะสไลด์มาที่9นิ้วชี้มาสาย2ช่องที่8 10แล้วนิ้วกลางขึ้นมาสาย3ช่องที่9สไลด์ถอยหลังมา7เป็นลักษณะนี้ จากนั้นก็7เราคาช่องที่7ของสาย3อยู่แล้วก็สไลด์มาช่องที่9ลงมาสาย2ช่องที่8ตรงนี้จาก10เนี่ยจะสไลด์มาช่องที่13 2ครั้ง เป็นลักษณะนี้ ก็ตัวเดิม9 8 10กับ13 2ครั้ง จากนั้นก็ถอยมา8สไลด์มาช่องที่10สาย2นะ นิ้วชี้มาสาย1ช่องที่8 10ช่องที่10 12สไลด์มาช่อง แล้วถอยมาช่องที่10แล้วนิ้วนางขึ้นมาสาย2ช่องที่10แล้วหักข้อทาบมาช่องที่10ตรงสาย1ถอยมาช่องที่8นิ้วชี้ แล้วก็7นิ้วกลางขึ้นมาสาย2ช่องที่8แล้วนิ้วนางขึ้นมาสาย3ช่องที่9ถอยหลังสไลด์ถอยหลังมาช่องที่7แล้วนิ้วชี้มาดักรอสาย3ช่องที่5จากนั้นนิ้วกลางกดช่องที่7สไลด์มาช่องที่9ช่องสาย3นิ้วชี้ลงมาสาย2ช่องที่8 10และขึ้นมานิ้วกลางสาย3ช่องที่9มาลงสาย2ช่องที่8ประมาณนี้ ขึ้นมาสาย2ช่องที่10 10สาย1 8 7 9มาสไลด์มา7 5 3นิ้วกลางกดสาย3ช่องที่7ไปสไลด์9 8 10สาย3ช่องที่9สาย2ช่องที่8ครับ ลองไปฝึกดูครับ